ครับสวัสดีครับนี่เจมาครับวันนี้นำสถานตรวจเช็คซ่อม เปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับพอดี ของลูกค้ามันมี2ปั๊มปั๊มหนึ่งมันรั่วนะฮะเดี๋ยวดูอาการก่อนเป็นปั๊ม MITSUBISHI นะครับ นี่นะครับ รั่วอันนี้เขาเพิ่งซ่อมมานะ มีน้ำอยู่ตรงนี้นะฮะ MITSUBISHI เปลี่ยนยางก็ยังรั่วนะครับ ไม่แน่ใจหยดจากตัวด้านในยางด้านในแล้วนะครับ โอเค ที่ลูกค้ามีปั๊มมิตซูตัวหนึ่ง รูน้ำ ออกด้านนี้นะฮะ เข้าด้านนี้จะกลับกันหน่อย ตัวนี้น้ำเข้านี่นะฮะออกนี่ จะต้องหมุน อย่างนี้ น่าจะเหมือนกันนะ ดูคนละยี่ห้อแต่ว่า มีเหมือนกัน เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนดูก่อนรอบนี้ ปั๊มนะครับ ไม่มีปัญหา มีฝาครอบเขาก็ไม่มีด้วย ทำงานได้แต่น้ำรั่วนะครับ โอเคเพิ่งซ่อมมานะครับเหมือนกัน ช่างแมวก็เลยตัดปัญหาเดี๋ยวจะลองนี่ อันนี้สูบน้ำจากแท้งสแตนเลสนะครับ ปิดวาล์วน้ำเข้า ตอนนี้จะมีน้ำ น่าจะเป็นน้ำตรงมาด้วยนะ ตอนนี้วาล์วไม่แน่ใจอยู่ตรงไหนด้วย ฝังดินมา จะลองถอดนี่ก่อน ถอดตัดสายนี่ก่อนนะครับ ถอดน้ำเข้าก่อนแล้วกันนะครับ เป็นน้ำเข้านะ น่าจะเป็นน่าจะเท่ากันนะเดี๋ยวลองดูก่อน ถ้าไม่เท่าต้องทำตัวนี้ใหม่ ตัวนี้เข้า4หุ่นรถ ใช้รถเหลี่ยมครับ4หุ่นลง1นิ้วนะครับ ประแจก็ เบอร์13นะ มา จะเอาหน่อย ก็คือซ่อมโดยการเปลี่ยนแล้วกันตัวนี้นะครับเพราะว่าเขาเพิ่งซ่อมมาเองนะตัวนี้ อาจจะมีปัญหาเรื่องลูกยางต่างๆด้านในสปริง โอเค ลองหมุนออกนะครับ มีฝั่งน้ำเข้านะครับ ตรงเหลือ1 นิ้วนะ เก็บน็อตก่อน เดี๋ยว นี่คลายๆก่อนนะครับ เพราะหาที่ปิดน้ำไม่เจอไม่รู้จะไหน เดินนั่นนาว ไม่ได้เดินเองนะครับ ตรงนี้จะมีน้ำตรงมาอยู่มั้ง ตัวนี้คลายก่อน ทีนี้คลายตัวนี้ก่อน คลายตัวนี้ก่อนเผื่อมันสวมได้ก็สวมเลยนะครับ ตัวนี้เอาก่อนถ้าไม่ได้คงต้องทำยาว เดี๋ยวขอคลายก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เบอร์เดียวกันมั้งประแจ เดียวกันนะออกซ้ายนะครับ สำคัญก็คือดูน้ำเข้านะอินนะครับ อินกับเอาให้ถูกนะครับ จะคล้ายๆกันอยู่นะครับ ตัวนี้มิตซู ตัวนี้ฮิตาชินะครับ โอเคครับทีนี้ก็ เอาวานน้ำ นี่ เข้านะครับ ทางออกเนาะทางออก ขันออกไม่มีน้ำไหลนะ ปิดไปแล้วสายก็ใช้ครีมตัดนะครับ ปัก เดี๋ยวยกออกแล้ววาง ตัวนี้เข้าใหม่ พอดีลูกค้ามีปั๊มเก่าอยู่นะครับ มีซึมเขาเพิ่งซ่อมมานะ น่าจะบางทีมันรั่วตรงซีลด้านในนะตรงนี้ เดี๋ยวลองเอามิซูใส่ดูนะครับพอดีลูกค้ามีอยู่แล้ว ดูก่อน คิดว่าน่าจะตรงกันนะ ตรงกันเราก็ไม่ต้องดัดแปลงเยอะนะครับ มันน่าจะแผ่นเดียวกัน นี่ไง เนี่ยต่อเข้าให้ถูกออกให้ถูกนะครับ ต้องดูท่อเดิมเขาเป็นหลักเนี่ย โอเค เป็นนี้น็อตตัวนี้ จะเป็นตัวสั้นนะครับฝั่งนี้ ฝั่งออกจะเป็นตัวยาว ใส่แป๊บหนึ่งครับ ครับฝั่งนี้ก็ขันแน่นๆนะครับ แจเบอร์13นะครับ แต่ไอตัวนี้จะมีปัญหาฝั่งนี้นะฮะตัวนี้ต้องใช้ประแจเลื่อนขันตรงนี้ฝั่งนี้ประแจจะเข้าไม่ได้นะ ต้องมีปักตายนะครับ ฝั่งนี้ได้ ฝั่งน้ำเข้าได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ขันเข้าพร้อมๆกันนะครับ ฝั่งละนิดละหน่อยซ้ายขวา เพื่อให้ตัวซีลยางมันประกบเท่าๆกันนะครับ ขันให้ตึงนะครับ โอเค ตอนนี้ก็สายไฟอย่าเพิ่งต่อนะครับเปิดวาล์วน้ำเข้าก่อน ตอนนี้ดูดจากแท้งนะครับ ตัวนี้ถ้าดูดจากแท้งนะจะมีปัญหา บางที ตัวนี้ของลูกค้าใช้ เครื่องกรองน้ำนะครับ ตัวนี้มันก็มีปั๊มนะครับจะมีปัญหาตัดบ่อยนะครับ เป็นไปได้ถ้าต่อไอ้เข้าใช้กับเครื่องเนี่ย ให้หลีวาล์วน้ำเข้านะครับหรือหลีก๊อกตัวนี้ ก็ได้นะ จะหมายว่าให้มันเข้าน้อยๆนะครับ ตัวนี้นะมันจะได้ไม่ตัดบ่อยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นตัวนี้ ปรับวาล์วตัวนี้ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่นะเดี๋ยวลองดูต้องเทสดูที เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กก่อนถึงหรือเปล่าไม่รู้ ยังไม่ต่อนะจะลองเสียบปลั๊กดูก่อน ถ้าถึงก็เสียบ โอ้ไม่ถึง โอเค ดูแล้วนะครับน้ำไม่รั่วไม่ซึมไม่อะไรนะครับ พอดีลูกค้าเขามีปั๊มอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเอามาใช้งานดีกว่า เดี๋ยวต้องเลื่อนแผ่น นี้ไปหน่อยเดี๋ยวต่อสายไฟอีกทีหนึ่ง โอเค ลูกค้ามีปั๊มเก่าหลายเครื่องนะฮะมีทั้ง3อันนะ โอเคครับต่อพันเทปไว้นี่นะฮะ ยกสายหน่อยกันหนูแทะ โอเค ตอนนี้ก็เปิดเบรกเกอร์อีกทีนะครับ วาล์วปิดน้ำออกก็ไม่มีด้วย เดี๋ยวก่อนว่าตัดไหมนะฮะ โอเค ตัดอยู่แต่ว่าตัวเช็ควาล์วจะมีน้ำหยดนะเนี่ย หมุนหน่อยนะครับ งานเข้าแล้ว ตัวนี้น้ำออก มีใส่เช็ควาล์วอีกนะครับ ลองคลายกัน หมุนไม่ได้เลยมันต้องตัดตัวนี้นะฮะ ตัดสายต่อตรงตรงนี้นะเนี่ย อ๋อ คลายตัวนี้ได้อยู่ คลายตัวนี้แก้ไขใหม่นะหมุนเข้าก่อนนะครับ ใช้ประแจเลื่อนขันกันนะ มีปัญหานะน้ำหยดอยู่ โอเคปั๊มก็ตัดนะฮะใช้ได้ปกติก็แก้เรื่องน้ำหยดก็น่าจะโอเคแล้ว ฝาครอบไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกัน โอเคครับนี่ก็คลายนิ่งมานะตอนนี้ ต้องหมุนนะฮะหรือใช้ประแจเลื่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าเกียร์จะหวานหรือเปล่านะครับ ต้องการสักหนึ่งรอบนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะ ต้องหมุนฝั่งนี้ด้วย ต้องการให้แน่นทั้งสองฝั่งนะ โอเคน่าจะได้นะ เราลองใส่ดูก่อนนะครับ ใส่กลับถ้าเดี๋ยวเราเปิดน้ำดูอีกทีนะครับ น่าจะรอดอยู่พอหมุนได้อยู่ โอเคครับ โอเคตอนนี้ก็ขันฝั่งนี้ก่อนนะครับประแจจะใส่ได้ละเมื่อกี้ขันฝั่งนี้ก่อน ขันฝั่งด้านในก่อน ประแจถึงจะเข้าได้ ฝั่งด้านนอกแน่นก่อนฝั่งนี้จะเข้าไม่ได้ต้องขันด้านในเป็นหลักนะครับรุ่นนี้ ทั้งสองรุ่นเลย โอเค เปิดบอลวาล์วนะครับสี่หุน เปิดเบรกเกอร์ปั๊ม โอเค ทดลอง เปิดเครื่องกรองน้ำ ตัวนะครับ ปั๊มจะมีปัญหาทำงานถี่ๆอยู่นะครับ เราจะลอง ปรับให้น้ำเข้าน้อยลง ลองปรับน้ำเข้าครึ่งหนึ่งดูนะครับ ตัดต่ออยู่ โอ้ ตัวนี้มันก็มีปั๊มนะปั๊มตัดถี่นะครับ ปัญหาเลย น้ำมันออกไม่แรงมากนะครับเครื่องกรองน้ำ ลองตัด ถ้าให้ดีต้องต่อไม่ผ่านปั๊มนะตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มีปั๊มอยู่ ลองรีน้ำแล้วก็ไม่ค่อยได้ผลนะครับเดี๋ยวลองรีอีกทีนะ มันเหมือนน้ำค่อยๆหยดออกนะครับ การนี้ก็จะเป็นสาเหตุให้ ปั๊มพังได้เหมือนกัน โอเค เปลี่ยนไปได้ลูกค้าต่อตรงมาต่างหากดีกว่านะครับ ลองหลีก็ไม่หายนะครับ มันอีกอย่างมันปั๊มกับไอ้นี่ใกล้กัน ปั๊มกับเครื่องกรองน้ำใกล้กันมากนะครับ โอเค ครับยังไงหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ